โฮจี มิน อืมอร่อยไม่ต้องปรุงเลย
ฉันได้ช็อปเสื้อผ้าเวียดนามตาม vlog คนอื่นเขาแล้ว นักรีวิว นักรีวิว โอ้โห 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 ย่านหนังสือที่ไม่ได้มีไว้อ่านแต่เอาไว้ถ่ายรูปเล่นค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก นี่เป็นอะโวคาโดเค้กที่อร่อยที่สุดในชีวิตเท่าที่เราเคยกินมา
อืม
อันนี้เป็นร้านที่ทุกคนรีวิวกันมากเลยนะคะ และแล้วเราก็กลายเป็นชาวเวียดนาม
เต็มตัว
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โฮจิมินห์ เราจะไปไหนกัน
เวียดนาม
เมือง
โอจิมินห์โอ้โห
เจอกันเวียดนามค่ะ ฉันถึงแล้ว เหมือนบ้านเราเลยนะคะ
ก็เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
มื้อแรกที่จะไปคือจะไปกินเฝอก่อนเลย เราลงเครื่องปุ๊บก็มีคุณพี่ตั้มมารับเลยนะคะ สะดวกสบายง่ายมาก
ใช่
พี่ตั้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เออ
แต่ว่าเราไปเฝอที่มีไก่เพราะว่าหม่ามีไม่ทานเนื้อเราเลยต้องเตรียมกันบ้านกันนิดนึง
นี่
ว้าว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 หนู
มือแรกของฉัน
อันนี้เขาต้องเอาไว้จิ้มลงไปในน้ำ
จิ้มมันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวชิมก่อนนะโดยที่ไม่ต้อง อืมอร่อยไม่ต้องปรุงเลย
ที่เรารอคอย
ไม่มาแล้วค่ะ
ดูไหมทุกคน
เนะเคยกินเฝอฮานอยสามจานจนเวียนหัว
สามจานนี่คือภายในเวลาแบบบ่ายๆจนถึงเย็นอะแค่นั้นอะเป็นบ้า
เริ่มเลย Cheers สุดยอด
เหนียวดีมาก อร่อย
มีปอเปียะด้วยคุณออนโชว์หน่อยสิ ว้าว
ว้าว
อุ้ยอร่อยอ่ะ ดี
อืมอืม
สำหรับร้านเฝอพลัสเตอร์ให้เจ็ดเต็มสิบละกัน เฉยๆอยู่ เดี๋ยวไปลองดูร้านต่อไปตะกี้หมดไปประมาณ สามแสนสี่
สี่ร้อยห้าสิบ
เย้ ไปค่ะ next station
Let's go โฮจี มิน
ว้าว คาเฟ
มันขึ้นไปอีกห่นูหนูขึ้นไปดิ
ที่อยู่ติด
เอามาก่อนมาก่อน
ร้านนี้คาเฟ่นี้ชื่อว่า
หันมา
ของคอฟฟี่ป่ะ
คองคอฟฟี่บรรยากาศดีนะคะ อยู่ติดกับโบสถ์สีชมพูเลย จุดเด่นของเขาคือมะพร้าวกับกาแฟที่แม่บอกว่าเหมือนมะพร้าวเสียแล้ว แต่เนว่าโอเค
แต่เที่ยวหน้าจะมาอีกนะคะ
ร้านนี้ให้บรรยากาศโอเคเลยนะ
ดีมากเราชอบมาก
เราชอบร้านแรกที่มาช็อปนะคะก็คือ Stress Mama แล้วมาม่าก็ stress จริงๆ เพราะว่าเดินแบบร้อนมาก
ดูแก้มแดงเลยแก้มเป็นเด็กอายุสิบหกสิบห้าเพราะว่าเหมือนพัทยา
อ๋อโอเค อะค่ะแต่ว่าร้านนี้ก็น่ารักนะถือว่าสีสันมากแล้วก็จริงๆชุดนี้ก็คือ cute เลยอะ
ใส่ชุดเขียวดีแล้วก็เอาเสื้อสีเขียวดี
ดูดิ ฉันได้ช็อปเสื้อผ้าเวียดนามตาม vlog คนอื่นเขาแล้วไหนที่เขาบอกกระโปรงสั้นก็สั้นได้ใจจริงๆนะช่วงนี้เขาก็เป็น feel เสื้อผ้าสีสันเป็น jumper นะคะแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าบอลน่ารักเนาะ
ข้างหลัง ข้างหน้าแหวกตั้งแต่ตรง
นักรีวิวนักรีวิวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไปลองก่อนชุดเวียดนามชุดแรกของฉันที่ฉันได้สอยเออเลิศไม่เสียเที่ยวจริงๆนะคะทุกคนว่าไง
แหวก หน้า ดี
อ่ะไปค่ะหมดไปเกือบสองล้าน
มาเลยมาเลยลูก
วินเทจกาวไฮ
บาย
วิน่ารักอ่ะเฮ้ยใส่อย่างเงี้ยน่ารักนะเว้ย
ใส่กางเกงยีน
เออ
ใช่ใส่กางเกงน่ารักนะ
ก็ดูเป็นเธอดี
ใส่กางเกงยีน
เว้ย โอเคจ่ายเงินมาถึงซอย New Playground แล้วจ้าดอ
เย้ ช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้ง time โบวะล่ะโบวะล่ะ ของผู้ชายก็มีนะคะ
อืมก็ดูดีเลยนะ
เออน่ารักดีเนาะ
ดูดิ
เฮ้ยเธอซื้อดิเรามีเสื้อลายมาลาย Home tour บ้านที่เวียดนามค่ะว้าว ว้าว so good so good กลับมาโรงแรม refresh up แล้วนะคะอยู่ดีผมก็ยาวขึ้นไปช็อปต่อกันค่ะแต่กินเหนื่อยแบบนึงเลยเป็นลมกลับมานอนแล้วก็อาบน้ำนะคะตอนนี้มีแรงแล้วโรงแรมที่เนอยู่กับนนท์นะคะคือมันใกล้กับทุกที่มากๆทุกอย่างคือแบบแปดร้อยเมตรห้าร้อยเมตรเองเดี๋ยววันนี้เราจะต้องได้กินหอยนี่เธอ hairpiece ฉันเป็น hairpiece ผมจริงที่เคยบอกทุกคนมัน real ปะแล้วนี่ก็คือกระโปรงที่เพิ่งซื้อไปต่อกันค่ะ ว้าว อยู่ไหนกันล่ะคะ
สถานไปรษณีย์กลางครับไม่ใช่สถาน
สถานไปรษณีย์กลางค่ะ
เวียดนามไปรษณีย์กลางค่ะ
อ่ะคุณออนเปลี่ยนชุดแล้วค่ะไปไปดูข้างในกัน
ที่สุดเลย
มันมีตลาดอยู่ในนี้ด้วย
นี่นะคะมีหมวก
ว้าว บูเดีย ส่วนนี้ก็นอตเทอร์ดัมนะคะของไซคอนที่ก็ยังปรับปรุงเหมือนเดิมจะมีใครได้ดูนะ ต่อไปจะพาไปไหนจ๊ะ
Book Street
เธอจะซื้อหนังสือเหรอ
ไม่ Book Street มีไว้ถ่ายรูป
อ๋อ
ไม่ได้มีไว้อ่านหนังสือหนังสือเขาเลิกอ่านกันแล้วสมัยนี้
จริง ย่านหนังสือที่ไม่ได้มีไว้อ่านแต่เอาไว้ถ่ายรูปเล่นค่ะ
อุ้ยสวย
หอยกองเก่งกองกุย
วี
วีเซียวหวย
สาว
ง่วงเธออ่านภาษาเวียดนามเป็นเหรอ
หวย เป็นเราเคยเรียนเวียดนามอยู่ปีหนึ่งไง
อ๋อเหรอ เออ คุณนอนคุณเหมาะกับอันนี้มากเลยนะเน่ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะมันเป็นแบบ book cafe ด้วยอ่ะคือนั่งคาเฟ่แล้วก็ทำงานอ่านหนังสือชิลมาก
ว้าวดูเหมือนแบบอยู่ฝรั่งเศส ต้องเป็นอ่านหนังสือชอบหนังสือเขาจะตลาดโปสการ์ด
หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วก็ไปกิน
Hungry
อยากกินอิ่มนะเพราะอะไรไปหลายร้าน น้ำกระเทียมดอง
ดูดี อืม อร่อยแม่เส้นดีมาก โอ้ เย่ ผ่าน ให้กี่คะแนนเต็มสิบ
เต็มสิบ
อืม
กรอบอร่อย กรอบร้านแรก
อืม นี่เป็นถนนคนเดินซอยผับนะคะ กินหอย หอยในน้ำกะทินะคะเมนูเด็ดที่นี่กินกับบันหมี่คือขนมปังอันนี้
อุ้ยอุ้ยระวังหก
อืมอร่อยมากหอยผัดน้ำกะทิ อืม
ใส่น้ำกะทิ
เหมือนผัดมาม่าเขาเลยอ่ะ อืม ผัดมาม่าอร่อย อ่ะคิดว่ามื้อนี้นะคะเรากินกันเยอะมากจะเท่าไหร่เนี่ยว่า สองพันห้าร้อย
แม่ว่า สามพัน
เริ่มเลยเช็คบิน
แล้ว
ได้ได้ได้เฮ้ยเก้าแสนสองก็คือ
พันสี่
นดชนะ อ่าร้านโคตรพ่อโคตรแม่หอยนะคะออกดาวเนว่าเนให้แปดเต็มสิบค่ะจริงๆก็มีความ original ความหอยโคตรพ่อโคตรแม่หอยแต่ว่าก็จะมีความหวานติดความเวียดนามแล้วแต่คนชอบเลยถ้าเปิดใจกินก็อร่อยดีมันมีให้คะแนนเท่าไหร่
อันนี้ก็สิบละกันเพราะว่ามาหอยเมืองเราบ้านเรามันไม่มี
เออหอยมันสดเธอให้เท่าไหร่
ให้เก้า
หักอะไรหักคะแนนอะไร
ถ้าแบบหิวมากๆอ่ะมันมันไม่ใช่อาหารที่แบบมาเพื่อกินแบบเป็นหลัก
อ๋อ อ่ามันมันมาช้าไป Good morning วันใหม่นะคะวันนี้เราจะมากินพิซซ่าโฟพีกับคุณแม่คุณพ่อโนตด้วยค่ะฮัลโหล อันไหนเป็น favorite ของคุณแม่คะ
อันนี้อร่อยมากค่ะ cheese train ค่ะ แล้วก็พวกพิซซ่า ไม่พลาดค่ะทั้งสามอย่างนี้นะคะ ไม่พลาดเลยค่ะ สั่งอันไหนก็อร่อยอันนั้นเลยค่ะ
แล้วคุณพ่อคะ
อร่อยครับร้านนี้
อร่อยทั้งหมด อันนี้อัน original เขานะคะ เขาบอกให้กินอันนี้ใช่ โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในถนนที่ชื่อว่าเงียนใจนะคะ ที่สะกดว่า T R A I ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกว่าใจใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่ชื่อห้องเหวียนจ่ายครับ
นี่ก็เป็นถนนช้อปปิ้งที่เดินได้เลยเป็น shop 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 ไปถล่มเงินดองกัน
ไปเลยไปถล่มเงินดอน
ตกลงใครชอบที่นี่มากกว่ากันแม่
แม่ออนจะใส่เองแล้วเนี่ย
นี่ว่าร้านนี้น่ารักดีนะคะเออ so cute เขาก็ดูแลดีด้วยแล้วก็นี่ว่า cutting เขาสวยหมดเลย มาค่ะคุณออน นั่นไงปานดจะหนุ่มไปถูกร้านเลยเว้ยเฮ้ยเป็นไงบ้างมีอะไรบ้าง เฮ้ยได้ของเหรออะไรอ่ะ
รู้จักว่าที่เราต้องใส่กางเกงเอ็กโคกันเด็กๆอ่ะ
เออ
ก็ยังมีอยู่อันนี้แบรนด์ของแท้นะ
ว้าวอร่อยมากร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยของแม่มันเหมือนน้ำแข็งใสนวลๆส่วนของนี้ของเนทเป็นแบบเหมือนมีมินท์ป่ะที่ที่รักมันเป็นโมจิโต้อ๋อโมจิโต้ลาเต้มันเป็นมินมินส่วนของมดก็คือแบบ
ยังนัวเลยมันไม่ได้หวานแต่แหลนนะลูกปกติแม่ไม่กินช็อกโกแลตนะแม่กินวันนี้
Spoon? Yeah. Correct. Yeah. Three, two, one.
One, two เบาๆนะ
Like that? น่ารักค่ะข้างในมี mango นะคะ ว้าวระหว่างที่รอหนุนนี่จะทานอันนี้ก่อนดีกว่า ต่อไปตาอะโวคาโด
เฮ้ยเลียอย่างนั้นก็อดกินกันหมดแล้วดิ
อันนี้เลยแต่ที่เนเลียออกแล้วนะคะ ว้าว นี่เป็นอะโวคาโดเค้กที่อร่อยที่สุดในชีวิตเท่าที่เราเคยกินมาจริงๆ เปลือกอันเนี้ยเหมือนจริงมากทำมาจากช็อกโกแลต ข้างในอ่ะมีครีมที่รสชาติเหมือนอะโวคาโดเลย มาต่อนะคะก็คือโซนนี้จะเป็นชีบายซีกับอีกอันหนึ่งคือมาม่าไวรัสนะคะมันก็อยู่บนตึกแบบนี้ แล้วก็แถวนี้นะคะจะใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์คาเฟ่ด้วย เอาเสื้อเลยดีกว่ารักดิ อันนี้เป็นร้านที่ทุกคนรีวิวกันมากเลยนะคะ ชิบะ ตัวเล็กตัวน้อยเวอร์อะเอามาเสื้อผ้าคือเดี่ยว มันไม่ค่อยใช่สไตล์นี้อ่ะเนี่ยไม่ได้เซ็กซี่แบบเนี้ย โอเคร้านนี้ไม่ใช่เราเลยปะออก ไปดูต่อที่ Triple T
มาดูเพลงไง
ว าย ทู เค เวอร์ อันนั้นไง อันนี้คือร้าน Vintage ที่ทุกคนรีวิว ที่นี่เขาก็ดูจัดเป็นหมวดหมู่ดีนะคะ น่ารัก ตึกแดงราคาดีที่สุด
ไม่ไม่แต่นี้ราคาดีกว่านะ
อุ๊ย ราคาดีกว่าตึกแดงอีกเหรอ
ไม่หนักอ่ะ
ว้าว
แต่มีพวกนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยถูกนะก็ดีมากนะอันนี้มันจะทรงผู้หญิงซะมากกว่า
ว้าว อากาศดีอ่ะ
เขาเขาเป็นหุ่นเขาเป็นหุ่นเอาตังค์ให้เขาหน่อยได้ปะ
อ้าว เขาเป็นคนเหรอ
ใช่
อ้าว
เน่เขาเป็นคน
เดี๋ยวเอาตังค์ให้เขาหน่อยได้ปะเขาเอาเปล่าล่ะ
เฮ้ยเขาไม่กระพริบตาเลยอ่ะ
ฮะอ๋อเขาหยอดตรงนั้นจะจังให้ตรงนี้เฉยเลยอ่ะ
เขาไม่ยิ้มอะ อันนี้นะคะคือคาเฟ่อพาร์ตเมนต์
ใครมาก็ต้องมาตรงนี้
วันสุดท้ายแล้ว ก่อนกลับเราต้องมากินเฟอร์มิชลิน
เบอร์มิชลีน
ร้านนี้ชื่อว่าเฟอเวียดนาม โหใหญ่นะ
นี่แหละคือเฝอ
โหเมนูอลังการงานสร้างเวอร์ แสนนี่ร้อยหนึ่งเลยนะ แพงนะ
เออไม่ถูกไม่ถูกนะ
Origi โอ้โห
โอ้โหเลยเหรอ
รสชาติดีมาก ไม่สุกเกินไปแล้วก็นิ่มๆ แล้วก็ไม่เหนียวนะคะ โอของโน้ต
จานแบบหม้อไฟ
ส่วนของคุณแม่ออนนะคะ ไม่ทานเนื้อเลยต้องทานแบบนี้
ไม่ต้องสงสารเลยอร่อยแล้ว ยอดเลยนะ
ว้าว มาเดินตลาดนะคะ
คือซื้อผ้าแล้วตัดเลย
คุณเลือกผ้าแล้วก็ตัดเลย
In one day สุดยอด
เร็วมากนะเป็นตันประมาณเนี้ย
เบนตัน
เหมือนเป็นตลาดหลักของเขาที่เหลือก็จะเป็นแบบ local local แต่ตอนนี้มันก็ tourist ขึ้นแล้วมีอาหารด้วยนะ
ขนมที่ต้องซื้อคืออะไร
ถ้าที่บ้านเราอะที่พ่อเราต้องมาซื้ออะก็คือไอ้ถั่วเหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ว่าเปลือกแกะไม่หมดอะอันนี้คือเป็นธรรมดาที่เรากินกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยที่เนี้ย
อ๋อมันจะมีแบบเปิดนิด
เป็นแบบเนี้ยใช่อันนี้ก็จะผสมพ่อเราอะบอกว่าถ้าอันเนี้ยเมืองไทยก็อาจจะมีนะแต่ว่าแพงกว่ากันครึ่งๆเลยนะ
ๆ อ๋อเหรอ
ที่เนี้ยคือราคาดี
อันนี้เรียกว่าอะไรคะก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอคะ
อ๋อ what's the name?
แบนแบวหุย
อร่อยนะเนี่ย
ว้าว
มันแบบอร่อยอ่ะ
อืม
เด้งมากเลย
เขาสั่งเขาไม่หยุดเลยอ่ะ ของทุกอย่างของเขาเนี่ย มันผสมกันแป้งที่มันเป็นแป้งเวียดนาม
อืม
แล้วก็หมูยอเวียดนาม
ค่ะ ใช่
มันลงตัว
จริงๆ แป้งมันเหนียวมาก อันนี้สิบเต็มสิบเลยจานเนี้ย
เหนียวมาก
บั๋นเบี่ยวหุย number one number one
number one
เออดีอ่ะ
โอ้หล่อมากอ่ะ โอ้หล่อ
เคยต้อง
ก็อยู่เรียบร้อยโดนด้วยนะ
ว้าวว้าว
อยู่ดีๆก็เปลี่ยนชุด
เย้สาวเวียดนาม สาวเวียดนาม วันนี้เธอมาหานิมูลกันเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะจ้างรถคันนี้
เออ นั่งเลยอยากนั่งก็นั่ง
และแล้วเราก็กลายเป็นชาวเวียดนามีส
เต็มตัว
ไปเลยค่ะปั่นเลย
ปั่นได้ปะ
แต่ฉันน่ะชอบปูน ชอบปูน สิ่งเดียวที่อยากจะขอกันอื่นไกลอยากเป็นคนรู้ใจ
ขอบคุณที่ติดตามทริปเวียดนามนะคะ
ว้าว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ